ก็เลยอยากจะมา test กันสักนิดนึงว่ามีความรู้ในเรื่องบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มีอีกไหมมีอีกไหมคะ
น้องเล่
มีอีกไหม
หมดเวลา
หนึ่งสองสามคือ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ The Enterview นะคะ วันนี้ก็อยู่กับว่านะคะ เราก็สาวๆ จาก E ยี่สิบเก้า Trainee นั่นเองค่ะ เย้
พวกเรา E ยี่สิบเก้า Trainee
ตาต้านะคะ
แบมแบมค่ะ ซินดี้ค่ะ
เลค่ะ เชียร์ค่ะ แบรี่ค่ะ
พัดจังค่ะ
เฟรชค่ะ
สาวๆ รวมตัวกันมานานแค่ไหนแล้วคะ กว่าจะมาเป็นแบบว่า E ยี่สิบเก้า Trainee วันนี้
ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ
ตอนแรกมีมากกว่า แปด ค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบว่าเรามีการแบบออดิชั่นแล้วก็สอบคัดเลือกไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยคัดเหลือ แปด คนค่ะ
ได้ข่าวว่าคือซ้อมกันแบบแน่น ๆ จุกๆ เลยทุกวันแล้วก็ซ้อมถึงดึกด้วย เป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
พวกเราก็เรียนร้องแรปแล้วก็เต้นกันแบบหนักหน่วงแล้วก็เข้มข้นกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เริ่มคือหกโมงใช่ไหม
ค่ะ ถึงห้าทุ่ม
หนักมากแล้วคือในหกโมงถึงห้าทุ่มก็คือทั้งร้องเต้นแรปคือรวมเลยไหม
จะมีร้องกับเต้นค่ะ บางวันก็จะเป็นร้องกับแรปบางวันก็จะเป็นเต้นกับแรปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะสลับกันไปใช่ไหม อยากให้แต่ละคนเนี่ยเล่าเสน่ห์ของกันและกันให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าใครเป็นยังไง
หนูก่อนเลยละกัน
ได้
นี่ โดราเอมอนของวง
แปลว่ามีทุกอย่างเหรอ
ใช่ คือมีครั้งหนึ่งพี่เฟสแบบว่ากางเกงมีปัญหาแล้ว
ซิปแตกเหรอ
ใช่
คือซิปอะมันมันหลุดอยู่แล้วแล้วหนูก็คิดว่าเออเราคงไม่ได้เต้นแรงขนาดนั้น ก็เลยใส่มาแต่เต้นไปเรื่อยๆแล้วมันค่อยๆไหล
แล้ววันนั้นหนูเพิ่งกลับมาจากหอ แล้วหนูก็เลยแบกเสื้อผ้ากลับมาด้วย แล้วหนูก็เลยมีกางเกงเผื่อก็เลยเอาให้เฟรชไปใส่วันนั้น ในวันที่ทุกคนต้องการหนูก็จะมีสิ่งนั้น
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นเป็นไง
เราจะมีไก่เน่าของ
ไก่เน่าคือเป็นยังไง
แบบคนที่แบบเหมือนจะ
หน่อย
จะช้าที่สุด
ช้าที่สุด
ในวง
ดูน่าสงสาร
คือตอนแรกไก่เน่าเนี่ยนึกถึงเฟรชก่อน แต่ว่าพอฟังนิยามพอฟังนิยามปุ๊บเนี่ย ขอเป็นน้องเรเหรอ
ไม่ใช่คนนั้นคือ
ซินดี้เหรอทำไมถึงเป็นซินดี้อ่ะ
คือไก่เน่าเขาจะพูดตามคนอื่นไม่ทันอะไรเงี้ย
คือไม่แล้วก็แบบเหตุการณ์ที่แบบทำให้รู้สึกว่าเป็นไก่เน่ามากๆเลยคือมันจะมีอันนึงที่ต้องอัดเชิญชวนใช่ไหมคะ แล้วหนูแบบเป็นคนที่เหมือนแบบส่วนสูงน้อยที่สุดในวง
จริงเหรอซินดี้คือตัวเล็กที่สุดเหรอสูงซินดี้สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบห้าค่ะ
อันนี้คือเล็กที่สุดแล้วนะทุกคน
ใช่ ก็เลยต้องเอาเหมือนแบบว่าฝาอะไรสักอย่างมาแบบรองแล้วก็ให้หนูยืนขึ้นไปบน
จริงเหรอสุดยอด โอ้โห
ก็ซินดี้ขี้น้อยไง
อ๋อมีอีกไหม
มีมี ไม่เรียกว่าเผาดีกว่าเรียกว่าชมแบบ
อ่าได้ชมได้ชมได้
มีน้องแบบว่าน่ารักของวง เป็นแบบว่าตัวสดใสของวง
ตัวสดใสเหรอ
sunshine เป็น sunshine ไม่ใช่
เชื่อเพราะว่าบุคลิกเขาคือนั่งตรงเนี้ยมันเหมือนมีแบบรัศมีแบบวาบอะไรออกมาไม่รู้ว่ามันเป็นแบบดอกไม้สดใสหวานๆอะไรเงี้ย
คือน้องเลอะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด
จริง
น้องเลหงุดหงิดแบบเฮ้ยน่ากลัวนะ
พี่แบมก็จะบอกว่าเอาอีกโมโหอีก
แล้วใครเวลาที่แบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรล่ะแม่ของวงเลยอะไรเงี้ยแบมแบมแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ดุไหม
ไม่ดู
ไม่ดุ
ไม่ดุ
ไม่ดูแต่กัดเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดุแต่กัดเลย ไม่น่าล่ะเอาทุกคนอยู่ นี่คือรู้สึกว่าได้พี่ทีมงานหลายคนที่แบบว่ามากประสบการณ์ด้วยใช่ไหมมีใครบ้างคะแล้วก็พอได้ร่วมงานกับเขารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ครูนุ่นครูเนทค่ะจาก Dream Catcher ผูกพันกับครูมาก แล้วก็ทำให้พวกเราแบบ มี skill มาจนถึงทุกวันนี้ได้
แล้วสองคนนี้โหดไหมคะ เวลาเรียนเวลา
แอบโหดอยู่นะคะ
แอบแอบจะ
แอบโหดอยู่
นอกจากนี้ก็มีครูมิดด้วยค่ะ หรือว่าที่รู้จักกันในนามแรปเปอร์ฟิตมิดดามค่ะ ใช่ครูมิดก็มาสอนพวกการแต่งแรปแต่งเพลงแต่งเนื้อร้องอะไรแบบนี้ แล้วก็มาสอนแบบให้พวกเราฝึกแต่งแรปกันเองด้วยค่ะ
อยู่ในด้านวงการศิลปินใช่ไหมก็เลยอยากจะมา test กันสักนิดนึงว่ามีความรู้ในเรื่องบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้สาวๆพร้อมไหมเอ่ยพร้อมโอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมดีกว่าค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะ เลือกตัวแทนออกมา สอง คน เดี๋ยวเราจะเล่นกันทั้งหมด สอง รอบนะ ออกมาใบ้ทีมศิลปินอาจจะเป็นบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ ให้เพื่อนในทีมของตัวเองนะ เดา แต่ว่าห้ามพูดนะคะทุกคน โอเคไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมสีแดงเลยดีกว่าพร้อมไหมทีมสีแดงพร้อมโอเค มาทีมนี้ใครจะเป็นคนใบ้โอเค รอบแรกใครจะออกมาดีซินดี้ใช่ไหมมาเลยค่ะ ไปค่ะ วงแรกวงแรก อ๋อ ได้ยังได้ยังได้แล้วค่ะได้แล้ว
Dream Girl
ถูกต้อง โอ้เก่งมาก อันนี้คือแบบว่าเปิดมาแป๊บเดียวรู้แล้วไวมาก ต่อไปค่ะ ทีมที่สอง
นี้ไม่ตอบเลยนะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
Last one
ถูกต้อง สุดยอด สุดยอด ต่อไปค่ะ
พิกซี่
ออกยังออกยังพิกซี่พิกซี่ถูกต้องแล้วแล้วเพลงที่เลือกมาคือติดฝนโอเคค่ะ ยังเหลืออีกยังเหลืออีก อุ้ยได้แล้วเหรอ
Red Velvet Red Velvet
ถูกต้องแล้วที่ที่เพื่อนเต้นคือเพลงอะไร
Feel My Rhythm ท่อนจอย
ถูกไหมถูกไหม
คนอื่นไม่ต้องตอบเลยน้อง
เขารู้จริงเขารู้จริงเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเค ยังมีอีกค่ะยังมีอีก
อุ้ยใช่
ใส่ใส่
ใส่ใส่
ถูกต้อง
เอ๊
เก่งมากนี่ทีมนี้ทำเวลาได้ดีมากแล้วก็ได้ทั้งหมด ห้า คะแนน ทีมนั้นส่งใครมาดีคะเฟรชใช่ไหมโอเค มาต่อไปนะคะ ทีมน้ำเงิน พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะ ถูกต้อง โอเค รู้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 เฮ้ยยังไงเดี๋ยวนะ ทำเออทำท่าทางได้ทำท่าทางได้ อ่าทีมน้ำเงินตอบมาก่อน
ดีเจอราดละกัน
ดีเจอราด โอเคค่ะ โอกาสเป็นของทีมสีแดงนะคะทุกคน ว่ามา
บัส
ถูกต้อง ถ้าบอกว่าตอนนี้หนึ่งคะแนนก็จะได้เป็นของสีแดงไป ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ของเราเมื่อกี้เราได้กี่คะแนนแต่ยังไม่หมดยังไม่หมด
จบจบจบเกม
ยังยัง ดูสิจะเอาคะแนนคืนได้ไหม ได้ได้ยังได้ยัง
อ่า บี เอ็น เค
ถูกต้องโอเคต่อไปต่อไป
Baby
ถูกต้องเพลงอะไรเพลงอะไรที่เพื่อนเต้น
ชิชิ
ใช่ไหมใช่โอเคมีอีกโอเค
Life, baby, I'm a rock star.
ลิซ่าลิซ่าถูกต้อง ครบแล้วโอเคเพราะฉะนั้นทีมสีน้ำเงินนะคะรอบแรกเนี่ยก็คือได้ไปสี่คะแนนส่วนทีมสีแดงได้ไปหกคะแนนสำหรับรอบที่สองทีมนี้ส่งใครคะ
น้องเร
น้องเรโอเคสาวหวานของเรานะคะทุกคน มา พอเราเริ่มเลยค่ะ โอ้
ของทำไทย
ถูกต้องถูกต้องไปค่ะไปต่อ ได้ไหม
LE SSERAFIM
ถูกต้องอันนี้คือเพลงชื่อเพลงว่าอะไรชื่อเพลง
Smart ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคมาไปต่อค่ะ
지금처럼 만만만만만 웃어주면 난
ฉันรู้ฉันรู้
อ่ายังไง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 โอกาสมาแล้ว
มีอีกไหม
ได้เปล่า
อีกปะ
แป๊บนึงนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มีอีกไหมมีอีกไหมคะมีอีกไหมหมดเวลา last minute อ่ะต้องตอบมาสักหนึ่ง หนึ่งสองสามคือ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ให้ฟังโอเคอ่ะทีมน้ำเงินคือ
GOT seven
ก็จะเป็นคำตอบที่ อันนี้คือเพลงอะไร
Just Right
อ๋อ มีอีก มีอีก ยังมีอีก ยังมีอีก
เคยสอน
คือคือ
ลำไย
ลำไยไหทองคำใช่ไหม ถูกต้อง
มันต้มมันต้มมันเจ็บ
โอ้ โอเคค่ะ ยังมีอีกไหมเอ่ย ขอดูหน่อยสิ เออถ้าชนะ
ไมเคิลแจ็คสัน
ถูกต้องไมเคิลแจ็คสันเก่งมาก หมดแล้วโอเค เดี๋ยวสรุปคะแนนก่อน รอบนี้ทำได้ไปสี่คะแนนถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้คะแนนสะสมคือสิบคะแนน โอเค เก่งมากนะคะทีมสีแดง เป็นแบรี่นะคะ โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค มาเริ่มเลย ได้ไหมว่าทีมไหนเนี่ยเอาทีมนี้
Bad Mixy
ถูกต้องเอาเมื่อกี้คือฟาราพ่อใช่ไหมโอเค ไปต่อค่ะ นึกออกไหม ถูกต้อง โอเค ถัดไปค่ะ ถัดไป ใช่ เกิดทัน
Wonder Girl
คือไม่คิดว่าเกิดทันอยู่นะรุ่นเนี้ย โอเค ถัดไปค่ะ ถัดไป อันนี้คือ
หัวใจ
หัวใจ อ่ะ หัวใจ อ่ะคำแรกถูกแล้วใบให้ หัวใจถูกแล้ว
ใจ
หัวใจ
ใจคลื่น ใจใจว่า
หมดเวลา อ่ะ จะลองตอบสักหนึ่งคนไหม ใครที่มีอะไรหัวใจสักอย่าง
เขาแบบหัวใจอ่ะ
เฉลยนะทุกคน ไม่มีใครตอบได้เลยนะสำหรับศิลปินคนนี้ เฉลยก็คือ ไหมไทยหัวใจศิลป์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีข้อปลอบใจ มีข้อปลอบใจ ข้อปลอบใจ
Representing for the gangsters all across the world.
ใบนามสกุลอีกรอบก็ได้ หมานามสกุลหมาภาษาอังกฤษใบให้ หมดแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้รอบนี้ทีมน้ำเงินได้ไปกี่คะแนนคะสี่คะแนน รวมของเดิมเป็น เก้าคะแนน ส่วนสีแดงมี สิบ คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผู้ชนะของเราได้แก่ทีมสีแดง เย้ เหนื่อยมาตลอด หนึ่ง ปีนะคะ ไหน ๆ จะบิวแล้วนะ เดี๋ยวฝากให้แฟน ๆ ของเราเนี่ย
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อี ยี่สิบเก้า Trainees แล้วก็ อี ยี่สิบเก้า Music Identities ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์กันเยอะ ๆ นะคะ
ใช่ค่ะ และสามารถไปติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง TikTok Live อี ยี่สิบเก้า Trainee ค่ะ พวกเราจะมาไลฟ์กันทุกวันเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ยังไงก็ต้องรอติดตามเร็วๆนี้นะคะทุกคน ส่วนครั้งหน้านะคะ The Enterview เนี่ยจะชวนใครมาเล่นสนุกมาสัมภาษณ์กันนะคะ ต้องคอยติดตามด้วยนะคะ ทุกคนในรายการ The Enterview เวลาเดิมเลย แต่สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วว่าต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ น้องๆ บ๊ายบายหน่อยเร็ว